วันนี้จะพามาดูตัว TT 4.90 นะครับ88แรงม้านะครับ ตัวนี้ เป็นรถมือสองนะครับ สภาพสวยๆเลยครับผม สีรถเป็นสีเดิมนะครับ ยังไม่ได้ทำ ส่วนสีที่ทำก็จะเป็นตัว โครง ดันดินหน้านะครับ แล้วก็ ตรงช่วงดันดินนะครับ ส่วนสีล้อก็ไม่ได้ทำนะครับ ก็ยังเป็นสีเดิม สีเดิมทั้งคันครับ ส่วนหลังคานี่หลังคา เป็นหลังคาที่ลูกค้าเปลี่ยนใหม่นะครับ ถ้าเป็นหลังคาเดิมเนี่ยจะเป็นหลังคาแบบนิรภัยเนื่องจากว่ามันสูงเกินไปนะครับ ลูกค้าก็เลย เอาไปเปลี่ยนเป็นหลังคาแบบต่ำนะครับ ลูกค้าคนเดิมที่เข้าไปใช้ ส่วนผานหลังนะครับ ก็จะเป็นผานของ CMP นะครับ เป็นผาน7นะครับ เป็นผาน7ก็สภาพยังสวยอยู่เลยครับ ดอกยางก็ยังแน่นๆอยู่ ไลท์นะครับ ก็ยังติดปกตินะครับ เดี๋ยวผมพามาดู ชั่วโมงการทำงานนะครับ เป็นชั่วโมงจริงนะครับ ไม่มีการดัดแปลงใดๆนะครับรถคันนี้ เดี๋ยวพามาดูชั่วโมง 375 ชั่วโมงนะครับ คันนี้ถือว่าน้อยมาก นะครับ เดี๋ยว สตาร์ทให้ดูนะครับ เครื่องแน่นๆครับ เครื่องยังแน่นๆอยู่เลยนะฮะ ถือว่าสวยมากครับ ตอนนี้รถมือสองนะครับ ซึ่งอย่างที่เห็นครับก็คือชั่วโมงน้อยนะครับ370กว่าชั่วโมงเท่านั้นนะใครที่สนใจนะครับก็เข้ามาดูได้นะครับ รถจะจอดอยู่ที่ บริษัทเรืองชัยมอเตอร์นะครับอำเภอวาปีปทุมมหาสารคามนะครับ ก่อนเข้าในตัวอำเภอนะ ที่ตั้งของบริษัทนะครับ หรือว่าใคร ต้องการอยากจะผ่อนดาวหรือว่า ซื้อสดนะครับก็ได้ทั้งสองรูปแบบนะครับ หรือว่าจะสดผ่านธกส.ก็ได้นะครับ ติดต่อทางธกส.ก็สามารถออกผ่านธกส.ได้เลยนะครับ ส่วนในการ ผ่อนชำระกับไฟแนนซ์นะครับ ก็ได้เหมือนกันครับ ก็เริ่มต้นดาวที่ 30% ขึ้นไปนะครับ ก็ตรวจเครดิตตามปกตินะครับหรือว่าซื้อสดเนี่ยก็จะมีส่วนลดให้พิเศษด้วยนะครับ ก็ลองมาสอบถามดูครับ